เมื่อช่วงต้นเดือนนี้ครับทาง Roblox เนี่ยมีการปรับระบบหนึ่งนะที่หลายคนผมไม่ชัวร์ว่าสนใจกันหรือเปล่านะครับกับระบบของ Verified Badge หรือถ้าพูดตรงๆตัวคือเครื่องหมายติ๊กถูกครับบนหลังชื่อครับของ username คุณติ๊กถูกตัวเนี้ยครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ Roblox เนี่ยให้กับผู้เล่นหลายคนไปนะครับในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งก็มีตัวของ Account นะครับคนสร้างเกมดัง หรือว่าศิลปินดังกลุ่มดังพวกนี้เป็นต้นครับที่จะได้รับครับตัวของ Verified Badge ไป แต่ว่าล่าสุดเนี้ยทาง Roblox เนี่ยก็มีการปรับกฎใหม่ครับให้หลายคนนะครับมีสิทธิ์ได้นะครับตัวของ Verified Badge หรือว่าติ๊กถูกตัวเนี้ยครับแต่ว่าวิธีการได้ครับมันเป็นยังไง ในคลิปวันนี้ครับจะมาอธิบายให้ฟังนะคุณผู้ชมครับกับการให้นะครับ Verified Badge นะครับของทาง Roblox แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้เนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ และใครชื่นชอบช่อง BadForm ครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมทั้งใครที่สนใจนะครับไอเทม ยู จี ซี ไปซื้อครับตุ๊กตา BadForm ได้นะครับลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงตัวของ Verified Badge ครับ Verified Badge นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนน่าจะทราบกันดีนะว่ามันทำอะไรได้ และมันปรากฏนะครับบนตัวของเกมด้วย คือคนที่ได้ Verified Badge ในเกม Roblox เนี่ยครับ จะต้องเป็นคนที่มีการทำงานบางอย่างนะครับ ทั้งการสร้างเกม สร้างไอเทม หรือจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับ เป็นพวกยูทูบเบอร์ เป็นพวกคนดังครับบนโซเชียล ก็มีสิทธิ์ได้รับนะครับ Verified Badge ได้ แต่ว่ากติกาหลายอย่างที่จะได้นะครับ มันจะมีข้อยิบย่อยเยอะมากครับ ซึ่งในตัวของการได้ Verified Badge ครับ มันต้องผ่านหลักๆนะครับ สาม ข้อนะครับของทาง Roblox หนึ่ง คือ Account ครับ มีความโดดเด่นนะครับ หรือว่าเป็นที่รู้จักนะครับ สอง คือเป็นของแท้ครับ ยืนยันตัวตนได้ และ สาม ครับ คือเคารพครับต่อกฎ Roblox ไม่แหกกฎใดๆนะครับภายในเกม ซึ่งวิธีการที่ทำให้ตัวคุณนะครับเป็นที่โดดเด่นนะครับ หรือว่าที่รู้จักนะครับ มันจะมีการแบ่งครับเป็น สาม ประเภทย่อยนะครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับเป็นประเภทครับคนสร้างเกมนะครับ อันเนี้ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ คนสร้างเกมครับคืออย่างน้อยเนี่ยต้องมีเกมครับที่มีคนเล่นเฉลี่ยครับหนึ่งล้านชั่วโมงนะครับภายใน เก้าสิบ วันหรือประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่ง คือเกมต้องดังพอสมควรนะครับทำให้ได้รับ Verified Badge ได้ หรือถ้าคุณครับเป็นคนร่วมสร้างเกมนะครับ คุณเนี่ยครับต้องมีคนติดตามนะครับ อย่างน้อยครับ หนึ่งหมื่น คนด้วยนะครับภายใน account คุณ คือเกมที่สร้างครับก็ต้องเป็นเกมที่ดังด้วยนะครับ อาจจะต้องคล้องครับกับกฎตัวแรกนะครับที่ Roblox ตั้งให้ไอ้ contributor เนี่ยอันนี้กรณีที่ว่าเป็นคนสร้างเกมร่วมนะครับ หรือว่าเป็นกลุ่มสร้างเกมนะครับ ต่อมาครับ อันเนี้ยคนไทยหลายคนเนี่ยอาจจะมีได้บ้างนะครับ กับกรณีนี้ก็คือการสร้างไอเทม การสร้างไอเทมครับ วิธีการได้ Verified Badge นะครับ คือคุณนะครับ อย่างน้อยครับต้องมีเงินนะครับในตัวครับหรือในกลุ่มเนี่ยสองล้าน Robux นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากภายใน เก้าสิบ วันนะครับ แล้วก็ต้องมีไอเทมที่ขายได้ครับสูงถึง สองแสน ชิ้นด้วยนะครับภายในเกม อันนี้ยากอยู่นะครับ คือคนสร้างไอเทมคนนี้ต้องเป็นคนที่สร้างไอเทมแล้วขายดีด้วยนะครับ อันเนี้ยน่าจะยากหน่อยสำหรับคนที่เป็นคนสร้างไอเทมในเกม Roblox เพราะว่าไอเทม Roblox เนี่ยเบิกบานมากครับใน Roblox ช่วงนี้นะครับ ข้อสุดท้ายครับ อันเนี้ยน่าจะง่ายสุดกับกรณีที่เป็นแบรนด์ดังนะครับ หรือว่าเป็นคนดัง อันเนี้ยมันจะมีอยู่ สอง ข้อ ข้อแรกครับคือคุณนะครับต้องอยู่ในกลุ่มของ Video Star Program อันเนี้ยไม่ยากไงมาก เพราะว่าคนที่อยู่นะครับก็จะได้รับนะครับตัวของเป็นสัญลักษณ์นะครับ Video Star Creator อยู่แล้วส่วนหนึ่ง แต่ว่าไอ้กรณีนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ครับคนไทยนะครับไม่น่าได้กันนะครับ อันต่อมาครับอันแรกสุดครับคือการที่มีคนติดตามนะครับอย่างน้อยนะครับ หนึ่งแสน คนบนแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งครับ แพลตฟอร์มที่ว่านะครับก็มีหลายอย่างครับ เช่น X หรือ Twitter Instagram TikTok Facebook หรือ YouTube นะครับ หรือว่า Spotify ครับที่ต้องมีคนฟังนะครับรายเดือนครับอย่างน้อยเนี่ย หนึ่งแสน คน อันนี้ถึงจะได้นะครับตัวของ Verified Badge ไปนะครับภายในเกม Roblox อีกข้อหนึ่งครับที่เป็นข้อจำกัดนะครับของการได้ Verified Badge ภายในเกม Roblox นะครับก็คือต้องมีการ Active นะครับ Account ครับอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ รวมถึงการที่มีการยืนยันอายุนะครับผ่านบัตรประชาชนนะครับเราก็ต้องมีการตั้งค่านะครับระบบยืนยันตัวตนนะครับผ่านตัวแอปตระกูลของ Authenticator นะครับพวกแอป Google พวกนี้เป็นต้นครับที่มันทำการสุ่มรหัสให้นะครับ อันนี้ต้องมีการตั้งค่าด้วย ถึงจะสามารถได้รับ Verified Badge ได้นะครับ อีกข้อหนึ่งครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ก็ไม่น่าแปลกใจที่จะมีนะครับ ก็คือการที่โอกาสในการเสียครับ Verified Badge อันเนี้ยถ้าในกรณีที่คุณได้ครับ ติ๊กถูกมาในเกม Roblox นะครับทำอย่างใดถึงจะหายไป ก็คือ สาม ข้อเนี่ยครับ ข้อ หนึ่ง คือทำผิดกฎนะครับของ Roblox ครับ Community Standard หรือว่า Term of Service นะครับภายในเกม สอง คือทำการขายครับ Account ทิ้งนะครับ อันเนี้ย Roblox เนี่ยไม่ชัวร์ว่าจะมีการตรวจสอบยังไงนะครับในส่วนนี้ แต่ว่าถ้าคุณครับทำการขายนะครับ Account ครับ โดยที่ Account เนี่ยครับมันติด Verified Badge อยู่ ตัว Roblox เนี่ยครับมีสิทธิ์ดึงออกได้นะครับ ใครเห็นพวกขาย Account ที่มันติด Verified Badge ก็อย่าไปหลงซื้อนะครับ อาจจะเสียได้นะครับภายในเกม Roblox สุดท้ายครับก็คือมีการเปลี่ยนนะครับ Account ครับที่ส่งผลกระทบนะครับกับระบบของ Authenticator ที่มีการยืนยันภายในตัวของ Roblox ถ้ามันมีผลกระทบแรงเนี่ย Roblox ครับจะมีสิทธิ์ดึงนะครับตัวของ Verified Badge ออก อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆครับเกี่ยวกับ Verified Badge นะครับหรือว่าติ๊กถูกในเกม Roblox ซึ่งไอ้ระบบเนี้ยผมไม่ทราบว่า มันจะมีกันได้ยังไงนะครับในตอนนี้เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าน่าจะผ่านกฎเกณฑ์ส่วนนี้ทั้งหมด ตอนนี้ผมกำลังดูอยู่ว่า Roblox ครับจะให้ตัวของ Verified Badge ผมเนี่ยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าได้ก็อาจจะมาพูดถึงอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าข้อมูลส่วนนี้ยังเป็นข้อมูลที่ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับ เพราะว่า Roblox เนี่ยยังไม่ได้ให้แบบจริงจังมากนะครับ กับหลายคนที่ผ่านกติกา อีกทั้งระบบเนี้ยมันเป็นการให้นะครับโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่การให้นะครับผ่านการลงของตัวแอปพลิเคชันด้วย ซึ่งส่วนนี้มันจะสับสนครับ อันนี้ต้องดูว่าจะมีหลายคนไหมนะครับที่มีสิทธิ์ได้นะครับ Verify Badge นะครับ มันไม่ได้มีผลอะไรเยอะนะ แค่ว่าชื่อในเกมมันจะเด่นขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วก็เป็นการยืนยันตัวตนนะครับว่าเป็นตัวจริง จะคล้ายกับพวกของ YouTube กับตัวของ Twitter นะครับที่มีติ๊กถูกครับบนชื่อนะครับ ถ้าคุณผู้ชมครับชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม